ในตอนนี้ทำไมเขาถึงนิ่งเงียบและหายไปจากคุณลูกดวงนะคะ ตัวของเขาจะมีการติดต่อกลับมาสื่อสารพูดคุยบ้างหรือเปล่า หรือในสถานการณ์นี้ที่เราอาจจะงอนกันโกรธกันและไม่เข้าใจ อาจจะเกิดการมีปากเสียงเกิดขึ้นนี้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะต้องจบลงจริงๆ หรือว่าจะมีโอกาสที่เขาคนนั้นจะกลับมาง้อคุณลูกดวงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ ความสัมพันธ์ที่กำลังคลุมเครือคาราคาซัง หรือสิ่งที่กำลังโกรธกำลังงอนกันอยู่นี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อ หรือต้องพอแค่นี้จริงๆนะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตาม ช่องของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ค่ะ เป็นพลังงานของคุณลูกดวงเป็น energy ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะ แม่หมอขอให้ไพ่เล่าเรื่องนิดนึงนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาทำไมถึงงอนกันนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น Knight of Wands ค่ะ Nine of Swords อาจจะมีความกลุ้มใจมีความเครียดใดๆเกิดขึ้นในเส้นทางความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกันนะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณน่าจะมีเรื่องให้งอนและสะสมกันมานานนะคะ Nine of Swords นะคะ อาจจะเป็นคำพูดคำจาอะไรบางอย่างของเขาคนนั้น ที่ทิ่มแทงจิตใจของคุณลูกดวง หรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาอะมันทำให้เราอดคิดมากไม่ได้จริงๆนะคะ เราอาจจะมีการประชดประชันนะคะ เราอาจจะมีถ้อยคำอะไรบางอย่างที่มันพูดจาแล้วมันรู้สึกเสียดแทงจิตใจทำร้ายหัวใจเหลือเกินนะคะ แม่หมอรับรู้ได้นะคะ ว่าพลังงานของคุณลูกดวงเองอะเหมือนนอนไม่หลับนะคะ มีความเครียดมีความกลุ้มใจนะคะ แม้ว่าจะเป็นในช่วงยามค่ำคืนคุณเองก็ยังมองนอกหน้าต่างออกไป หรือนั่งดูแสงจันทร์มันเหมือนกับเราต้องพยายามหาอะไรทำเพราะว่าในหัวใจของเราลึกๆอ่ะเรายังกลุ้มเกี่ยวกับเรื่องราวความรักครั้งนี้อยู่นะคะ Queen of Wands นะคะ มันอาจจะเป็นโมเมนต์อะไรบางอย่างที่คุณลูกดวงรู้สึกว่าก็สิ่งที่เขาทำอ่ะเรายอมให้อภัยไม่ได้แล้ว เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และคุณก็ยืนยันไปว่าคุณไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำนะคะ เพราะว่าในบางเรื่องที่เขาทำคุณเองก็รู้สึกว่าคุณรับไม่ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเขานะคะไหนมาดูกันซิว่า นะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้คุณนอนไม่หลับกระวนกระวายใจนี้ กับการเอาแต่ใจตัวเองของเขา หรืออาจจะเป็นการที่เราพูดจาประชดประชันอะไรเนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ Page of Swords นะคะ เขาก็เป็นคนพูดตรงซะด้วยนะ Two of Swords The Strange นะคะ เขารู้สึกว่าคุณลูกดวงพยายามควบคุมเขามากเกินไปอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยใจเกี่ยวกับบางเรื่องบางราวที่เราร้องขอหรือเราต้องการนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไปเยอะใส่เขามากเกินไป จับผิดมากเกินไป จริงจังมากเกินไป คุณทำให้บรรยากาศนี้มันแลดูเครียด หรือคุณพยายามเช็คเขาควบคุมเขาจนเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดใจนะคะ เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกับการที่เราอาจจะคอยพยายามถามไถ่หรือคอยตามคอยเช็คคอยชวนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมันเหมือนคุณพยายามมีอำนาจเหนือเขาจุกจิกจู้จี้เกินไปนะคะ เขาเลยอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบในสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งจริงๆบางสิ่งที่เขาทำกับคุณลูกดวงก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณสับสนนะว่าเขาแอบคุยกับใครไหม เขามีใครหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะ คุณได้รับความไม่ชัดเจนใดๆจากเขา มันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณลูกดวงแบบร้องขอความชัดเจน ร้องขอความจริงจัง หรือต้องการให้เขาตัดสินใจ ต้องการให้เขาปรับปรุงตัวและแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่เขาคนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะมากเกินไป มันเยอะสิ่งเกินไปนะคะ มาดูกันว่าจากนี้เป็นยังไงนะคะ The Hermit และ The Sun และดูแล้วในความเงียบไปนี้ค่ะ เขาทำเหมือนเขาไม่แคร์คุณด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวของคุณลูกดวงเองที่ทำเหมือนเชิดนะคะ แม้ว่าจิตใจของเราจะแตกสลายนะคะ เราจะเครียดนะ แต่คุณลูกดวงก็ทำเป็นเชิดนะคะ ทำเป็นไม่สนใจในตัวตนของเขาอะเราทำเหมือนเราไม่สนใจเขา เขาไม่มีตัวตนในสายตาของเรา <coughs> คุณลูกดวงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่พยายามโชว์ความเข้มแข็งของตัวเองออกมาก็ได้นะคะ จาก energy ที่เกิดขึ้น ว่าต่อให้เขาเนี่ยจะเงียบหรือนิ่งไปก็ไม่เป็นไรนะ คุณ no สน no care คุณเองก็มีทางเลือก คุณเองก็มีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นการเงียบกันไปหรือหายกันไปที่คุณต้องการให้เขากลับมาพร้อมกับความชัดเจนอะถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยเหมือนเขาต้องตัดขาดจากมือที่3นะ ถ้าเขาจะกลับมาเขาต้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ถ้าเขาจะกลับมาเขาต้องเป็นคนใหม่ในแบบที่คุณลูกดวงต้องการนะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ประมาณตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะกลับมาสื่อสารกับคุณลูกดวงไหม หรือยังไงเอ่ยนะคะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าเราเอาแต่ใจ หรือเราเองก็พยายามควบคุมเขามากเกินไปจนเขาอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดนะคะ8ดาบนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกดดันเขาจังเลยอะ่ะ เขารู้สึกรับรู้ได้ถึงพลังงานของความกดดันใดๆ The Tower นะคะ ก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นการทะเลาะกันที่แบบหักก็หักไปเลย พังก็พังไปเลย เลิกก็เลิกไปเลยด้วยนะคะ ตัวเขาเองทำเหมือนไม่สนไม่แคร์คุณ แต่แม่หมอรู้สึกได้นะว่าเขารู้สึกอึดอัดใจมากในช่วงนี้ มีความเครียดมีความคิดมากนะคะ Eight of Swords นะคะ แรงทั้งคู่นะ ทั้งคุณและเขาเลย แรงทั้งคู่นะคะเนี่ยนะตัวของเขาก็รู้สึกว่าจบก็จบไปเลยสิเลิกก็เลิกไปเลยงั้นก็ไม่กลับมาหาคุณแล้วให้มันจบไปเลยการกระทำใดๆของเขาอ่ะเขาตัดสินใจพูดและกระทำเพราะว่าแม่หมอรู้สึกได้ว่ามันเหมือนเขาคิดเดี๋ยวนั้น เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็วตัดสินใจด้วยความร้อนใจเขาเสียใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือไม่ Three of the Pentacles นะคะ Six of Wands โอ้โห เดี๋ยวเขาจะคิดได้อะไรบางอย่างนะคะคุณลูกดวงแล้วเขาจะมีการติดต่อกลับมาเองนะจากเท่าที่ดูนะคะ Three of the Pentacles นะคะเขาอาจจะให้เพื่อนของเขาคนรอบข้างของเขาไม่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเขาที่รู้จักกับคุณนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเขาเป็นพี่สาวเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็แล้วแต่กลับมาวนเวียนดูข่าวคราวดูสถานการณ์ของคุณลูกดวงอีกครั้งหนึ่งหรือ การที่เรากับเขาอาจจะยังแยกกันไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นในนัยยะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่3เช่นลูกครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องที่รับรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะไรใดๆนะคะรู้สึกว่าหลังจากที่จบกับคุณไปเนี่ยนะในช่วงประมาณ6วัน6สัปดาห์จากนี้เดี๋ยวเขาจะมีการเดินหน้ามาง้อนะคะแม่หมอให้ระยะเวลาไม่เกิน3เดือนเขาจะค่อยๆรู้สึกหวั่นไหวจิตใจไปเองในช่วงที่มันไม่มีคุณเนี่ยนะคะจิตใจของเขามันจะค่อยๆเย็นลงซาลงอะไรบางอย่างที่ใจร้อนอะไรบางอย่างที่ร้อนใจเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นและส่างซาไปนะคะเขาคิดถึงคุณลูกดวงนะคะ ในตอนนี้สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้อยู่นะคนที่เย่อหยิ่งจองหองใส่คุณนะคะมีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณใจของเขาลึกๆอ่ะเขากลัวการสูญเสียคุณนะเขากลัวการจะหายไปของคุณถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าเพราะว่าใจลึกๆของเขามันรู้สึกว่าอยากกลับมาก่อนอ่ะเขากลัวจะไม่มีคุณแล้วเขาเองก็ยังคงรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณลูกดวงนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวคนคนนี้กับคุณเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดนะจะมีการวนเวียนกลับมาพูดคุยนะคะแล้วก็เขาอาจจะเป็นฝ่ายกลับมาเองเพราะว่าเขาต้องการมาง้อคุณเขากลัวว่าคุณจะคิดมากไปกว่านี้หรือเรื่องราวมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ ถ้าเราให้อภัยถ้าเราให้โอกาสในการกลับมาจะเป็นอย่างไรจะเป็นพลังงานที่ดีไหมนะคะจะเกิดอะไรขึ้น Energy ใดที่ไพ่อยากเล่าเดี๋ยวเราให้ไพ่มาเล่ากันนะคะ The Jade The Chariot นะคะโอ้และได้พลังงาน The Star นะจากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะคุณลูกดวงนะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนขาดจากกันสะบัดออกจากกันไปแล้วจบกันไปแล้วเนี่ยจากความปากดีของเขาหรืออาจจะเป็นความปากดีของเราด้วยก็ได้นะคะแม่หมอมองว่าสุดท้ายอ่ะมันจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไป The Chariot เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันเหมือนกับเราจะผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันผ่านทั้งช่วงที่สุขและทุกข์ใจนี้ไปได้นะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจหรือพูดคุยใดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ The Star นะคะจะเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นดังนั้นมองว่า ความสัมพันธ์ที่บอกเลิกหรือตัดจบกันไปเนี้ย เมื่อได้กลับมาผูกสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาจะกลับมาพร้อมความสุขอะ่ะเขาจะกลับมาพร้อม energy ที่ดี เขาจะปรับปรุงตัว เรากับเขาจะได้พักใจจะได้เยียวยาหัวใจ จะได้พากันไปนั่งชมนะคะ ดวงดาวเห็นไหมใต้ท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ หรือความหวังใหม่ๆ energy ใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆของเขากำลังจะเกิดขึ้น ความหวังใหม่ๆในเส้นทางความรักครั้งนี้ยังคงมีอยู่ และแม่หมอก็มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบลงนะคะใดๆก็ตามไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับเขาด้วยเรื่องอะไรอ่ะมันจะมีทางออกที่ดีเกิดขึ้น หัวใจที่ตายไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่ตายไปแล้ว ความรู้สึกที่มันแย่เนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขและคลี่คลาย คุณกับเขาจะมีโมเมนต์หรือมีโอกาสในการกลับมาสื่อสาร พูดคุยและให้อภัยกัน พลังงานของไพ่เป็นไปใน energy ทางบวกนั่นเองนะคะ ทีนี้สุดท้ายนี้นะคะ น้องแมววิ่งอาจจะดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยค่ะ หัวใจของเขาลึกๆเนี่ยในวันที่ไม่มีคุณลูกดวง ในวันที่จบหรือเงียบหรือนิ่งหายกันไปแล้วเนี่ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาอยากบอกอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณลูกดวงกันนะ มาดูกันค่ะ Forgive นะคะ อยากให้คุณให้อภัยอ่ะ อยากให้คุณเข้าใจ อยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งนะคะ I will send you a message soon รอรับข้อความการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้ได้เลย เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาพูดคุยหรือสื่อสารกับคุณลูกดวงอีกครั้งหนึ่ง Please understand me ขอให้คุณเข้าใจในตัวตนของเขา เขา รอที่จะเจอคุณลูกดวงไม่ไหวแล้ว และเขาอยากฝากมาบอกนะคะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทะเลาะกันน่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคิดมากเกินไป Please reply soon อยากให้คุณติดต่อกลับมาหาเขาหรือช่วยตอบ message ของเขาด้วยนะคะ เขารอดูความเคลื่อนไหวจากคุณลูกดวง เขายังรอการกลับมาของคุณ คนคนนี้ยังคงมีคุณลูกดวงอยู่ในหัวใจ คุณยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ค่ะ มันเป็นของคุณ เป็น energy ของคุณ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด เขาเองยังคงรอข้อความติดต่อสื่อสารจากคุณลูกดวง และในอนาคตเรากับเขาจะได้กลับมาพูดคุยกัน ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดค่ะ อยากเช็ค energy บ้าง เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณไหม ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงเลย หรือจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ ก็สามารถที่จะจองคิว เช็คดวงของคุณเข้ามาได้เลยทำตามตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ และแม่หมอขออวยพรให้คุณลูกดวงกับคนรัก จงมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจและสานสัมพันธ์ที่ดีค่ะสำหรับใครที่อยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวนะคะ วันนี้จะเหลือคิวว่างในช่วงบ่าย4ถึง1ทุ่มนะคะ ถ้าวันนี้เต็มแล้วพรุ่งนี้จะว่างตั้งแต่บ่ายโมงถึง1ทุ่มตรงนะ ใครต้องการติดต่อจองคิวนะคะ หรืออยากเช็คดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็สามารถจองเข้ามาได้เลย หรือสำหรับใครที่อยากจะ เช็ค energy เป็นแบบพิมพ์นะคะ คุณอาจจะไม่สะดวกแบบโทรสักเท่าไหร่นะ จะมีเริ่มต้น 259 ขึ้นไปนะคะ คุณลูกดวงสามารถส่งรูปคนรักคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเช็คพลังงานได้ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ทุกสิ่งที่คุณส่งมาจะเป็นความลับไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงได้เจอความรักที่ดี ขอให้ความรักที่มีปัญหานี้จงได้เจอทางออกที่สวยงามนะคะ